สี่ ครูและบุคลากรมืออาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองมีรูปแบบการเปลี่ยนเรียนรู้ T Teamwork ส่งเสริมความร่วมมือและการทำงานร่วมกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองประกอบไปด้วยกลุ่มงานทั้งหมด เก้า กลุ่มหน้าที่ดังต่อไปนี้ ปฏิบัติการสารบรรณสำนักงานเขตดำเนินเกี่ยวกับงานช่วยอำนวยการดำเนินงานเกี่ยวกับอาคารและสถานที่ยานพาหนะจัดระบบบริหารงาน ประชาสัมพันธ์หน่วยงาน ประสานการศักดิ์สุนทรพิษ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ดำเนินงานบริหารการเงิน งานบัญชี งานพัสดุ งานบริหารสินทรัพย์ ให้คำปรึกษาสถานศึกษาเกี่ยวกับดำเนินงานบริหารการ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองครับท่านวีรยุทธ์ชัยดีมีนะครับได้กล่าวต้อนรับนะครับคณะอาจารย์นะครับจากวิทยาลัยวิทยาบัณฑิตนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองนะครับแล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับในการนิเทศสำหรับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครับผมขอเรียนเชิญครับ
มหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยนะครับ วิทยาลัยวิชยบัณฑิตนะครับครับ แล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมานปวันโตท่านรองคณบดีแล้วก็ประธานหลักสูตร มหาบัณฑิตนะครับผมใช้คำนี้แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิรดาแพงไทยประธานหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตอันนี้น่าจะเป็นระดับชั้นป.เอก แล้วก็ท่านดรประมวลอุ่นเรือน นะครับอยากเอาให้สวยกว่านี้ครับอยากเอาให้สวยเชงกว่านี้นี่คือแนวความคิดของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับท่านประสิทธิ์คำกิ่งท่านเพิ่งย้ายมาเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับก็อยู่ได้ไม่ไม่ไม่กี่เดือนแต่ท่านลงครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงพื้นที่โรงเรียนมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสองโรงเรียน นะครับในสังกัด คือถ้าเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มันเรียนวิชาอื่นไม่ได้มันจะยกผลสัมฤทธิ์โดยโดย ในตัวเองไม่ต้องไปติวไม่ต้องไป ทำแบบทดสอบอะไรเพิ่มเติมนี่นี่คือหลักคิดง่ายๆแล้วก็ท่านเน้นความสะอาดของโรงเรียนก็คือเด็กนักเรียนสะอาดมีบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีไปดูห้องน้ำไปดูโรงอาหาร ต้องสะอาด นะครับเด็กถึงจะมีสุขภาพจิตที่ลงไปแล้วก็ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาก็ใช้วิทยากรที่ ถือว่ามีชื่อเสียงระดับประเทศอาจารย์ก้อย ในดวงตาปทุมให้มีความมั่นใจในการพาเด็กผันเสียงหรือรู้หลักการ ใครที่ไม่ได้จบวิชาเอกโดยตรงครูบรรจุใหม่ที่อยู่ขนาดเล็กเนี่ยไม่ได้สอนตรงวิชาเอกอยู่แล้วต้องครูประจำชั้นอย่างเงี้ย ก็สอบถามอะไรอย่างไรก็ได้เนาะ ก็คงเพียงเท่านี้ครับก็ยินดีต้อนรับขึ้นพบกับ พี่เพื่อนน้องนักศึกษาปโทวันนี้วันแรกเช่นเดียวกันที่เป็นทางการนอกจากนั้นก็คงจะแค่เดินผ่านกันเฉยๆนะครับเพราะว่าตอนประถมนิเทศนี่เป็นท่านรองอดิศรเนาะที่มาพบปะกับทุกท่านก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่เขตพื้นที่ อุดรธานีเขตสองอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เขตพื้นที่เราดูแลหกอำเภอนะครับท่านอาจารย์ครับหกอำเภอมีกุมภาวาปีโนนสะอาดหนองแสงประจักษ์สามหมอศรีธาตุครับนี่นี่คือที่เรา ในด้านของแอเรียเนี่ยรอง สามคนก็แบ่งพื้นที่กันเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลสามท่านเนี่ย สลับกลุ่มงานได้หมดถ้าภารกิจติดภารกิจช่วยเหลือกันวิ่งช่วยกันไม่ได้กำหนดไว้เป็นเพียงพื้นฐาน แต่ว่าสามารถดูแลได้ทั้งหมดช่วยกันไม่ถือว่าเป็นการก้าวก่ายหน้าที่กันส่วนใหญ่จะเป็นการขอว่าพี่ ว่างไหมช่วยผมหน่อยหรือ ผมผมว่างนะก็ทีมเวิร์กตั้งแต่ข้างบนแล้วก็ ในสำนักงานเขตก็ ต้องเป็นทีมทุกท่าน ทราบดีว่าเรื่องของพลังของทีมนั้นสำคัญอยู่แล้วครับ ก็ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์ครับแล้วก็อยากจะให้เป็น กันเองไม่ไม่อยากเป็นทางการมากเพราะว่าวันนี้น่าจะมาเหมือนมาเยี่ยมเยือนมาถามข่าวสารทุกข์สุขดิบของ นัก
แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในการให้ข้อเสนอแนะนะครับนิเทศในครั้งนี้แก่นักศึกษาทุกท่านนะครับ ครับผมในโอกาสนี้นะครับก็จะเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการนะครับท่านมดดาภูมินนะครับได้ให้ข้อเสนอแนะในการนิเทศของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพของเรานะครับขอเรียนเชิญครับ
วิทยาลัยพิทยาและคณะอาจารย์นะคะ ก็เจอเจอกับท่านทุกรอบ <laughs> เพราะว่าเป็นผอ.กลุ่มที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการฝึกประสบการณ์ของนักศึกษาป.โท แล้วก็ นักศึกษาป.ตรีแล้วก็ปวช ปวส ก็รับนะคะ ที่นี่ก็รับเพื่อที่ <laughs> รับหมดขอให้ที่นี่ยินดีต้อนรับ ต่อจากท่านท่านรองที่รับผิดชอบกลุ่มอำนวยการเราก็จะกระจาย ในการให้คำชี้แนะ จากกลุ่มต่างๆนะคะให้น้องๆไปฝึกประสบการณ์ได้ไม่ใช่มาหาประสบการณ์แต่ให้หลักคิดในการเป็นผู้นำในการบริหารจัดการในฐานะที่อนาคตข้างหน้าน้องๆจะไปเป็นกลุ่มต่างๆโดยผอ.กลุ่มเป็นผู้ให้คำปรึกษาและก็ชี้แนะแนวทางหลักการบริหารแต่ละกลุ่มว่าบทบาทหน้าที่ของแต่ละ วิทยา
ก็เรียนท่านรองผู้อำนวยการสปปอุดรธานีเขตสองนะครับก็ ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม อำนวยการ ที่เป็นพี่เลี้ยงและท่านผู้อำนวยการกลุ่มทางนั้นเนาะก็พี่เลี้ยงเนาะอุดมศึกษาเหมือนมหาลัยทั่วไปนะครับการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมชื่อมันยาว <laughs> ชื่อมันยาวพอๆก็เลยเรียกเอานะ เอ่อคือ ถ้าเป็นลูกศิษย์พิชยะนี่ผมคงอายเขาแน่นะ <laughs> โอ้ยอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะเออเนี่ย <laughs> มัน คือถ้าถ้าครูถ้าพระเนี่ยมันเป็นความหวังของสังคมนะว่าจะเป็นต้องเป็นคนดีมีอะไรพร้อม
เรียนท่าน รอง วีรยุทธ์ไทยดีมีนะครับ ก็ท่านผู้อำนวยการ ทั้งสองคน นะครับแล้วก็ ท่านท่าน ท่านพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงผู้บริหาร นะครับ วันนี้จริงๆแล้วมามาส่งตัว มาส่งตัวมาขอบคุณ มาให้กำลังใจ นักศึกษา เพิ่งเดินทางมาที่นี่มันเป็นยังไง เพื่อเขาจะได้ไปปรับว่าแต่ละที่ มันแตกต่างกันนะ เขตพื้นที่ โรงเรียน นโยบาย หรือกรอบงานเหมือนกัน แต่แนวปฏิบัติแต่ละเขต จะไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากฝึกประสบการณ์ตรงนี้แล้วจะให้เขารวบรวม เดี๋ยวงั้นมาสิบเอ็ดคนเนี่ย ก็จะได้รุ่นนี้ร้อยคนครับท่านรอง หนึ่งร้อยคน ก็จะไปแชร์ ประสบการณ์ที่ได้จากเขตจากโรงเรียน ได้เรียนรู้ด้วยกันทั้งร้อยคน นะครับก็ถือว่า วันนี้เป็นเรื่องที่โชคดี นักศึกษาที่เลือกตรงนี้ที่จริงอยู่คนละที่นะ จนลืมไปแล้วอาจารย์ก็ลืมไปแล้วบางคน เป็นค่ายอุดรผมอยู่เขตอุดรสอง อุดรสองนะครับ ก็ประสบการณ์ที่ได้ก็หวังที่ว่า พวกเราก็จะ เก็บเกี่ยว ไปเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ มันจะ อะไรยังไงท่านอาจารย์ก็บอกแล้วว่างานทุกอย่างไม่ใช่มาดูว่าอะไรที่มัน เอ่อ มัน
ครับ
ค่ะเรียน <coughs> ท่านรองผู้อำนวยการนะคะท่านผอ.กลุ่มนะคะแล้วก็เอ่อท่านพี่เลี้ยงนะคะก็ก็ก็เจอกันอีกเนาะค่ะ เอ่อ ปีที่แล้วก็มานะคะมามา มา มาบ่อย คนนั้น <laughs> สุริยศาสตร์ใช่ค่ะมานิเทศเขาใช่ค่ะแล้วสุริยศาสตร์ก็พาเพื่อนมาด้วยใช่ไหม
อ๋อมานิเทศ วิทยาศาสตร์ เยอะเลย
พาเพื่อนมาด้วย
รุ่นเดียวกันรุ่นนี้จะเยอะกว่า
ค่ะ ค่ะรุ่นนี้รุ่นนี้เยอะกว่าที่จะไปนำเสนออันนี้สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้น รักษาหน้าตาของเขตสองดี <laughs> นอกจากหน้าตาตัวเองแล้วนะคะ เอ่อ ในนามของประธานหลักสูตรนะคะปรัชญาดุษฎีบัณฑิตก็ เปิดมาตั้งแต่ปีหกหกค่ะท่านรองก็ เปิดปีแรกก็นักศึกษาเต็มค่ะ <laughs> นี่คือวิธีการทำงานของพิชยบัณฑิต เราจะไม่คัดใครออกแต่ว่าใครล้นออกไปก็รอไปรอไปรหัสหน้านะลูกอะไรประมาณนี้นะคะก็ก็กลุ่มนี้ก็คือล้นมาจากหกห้าก็ สะดวกเข้าหกหกใช่ไหมลูกก็ก็รันรหัสรหัสไว้
ช่วยกันเหมือนอยู่โรงเรียนครับ
เออก็ก็ก็เหมือนกับลูกศิษย์เรา
กันเองนะครับแบบ
นะคะที่ที่ท่านรองบอกว่าเอออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ใช่ไหม
ท่านก็จะ
ทางนี้ก็เหมือนกันถ้าถ้าไม่รู้อะไรเราก็จะดูแล
ทำวิจัยไม่ได้ก็มาตรงนี้
ค่ะเราก็จะอยู่
ที่ร้อยตรีเมฆศักดิ์ พุทธิทิพย์นะครับ เป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ แล้วก็ดูแลงานแนะแนวด้วยนะครับ ส่วนงานแนะแนวนี้นะครับวิทยาลัยพิชญบัณฑิตของเรานะครับ เปิดสอนในระดับอุดมศึกษานะครับ โดยจะมีตั้งแต่ระดับปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ปบัณฑิต ปริญญาโท และปริญญาเอกนะครับ ซึ่งซึ่งปตรีนี้นะครับของเราก็จะมีสาขาบริหารสาขาบัญชีนะครับ สาขาการจัดการ สาขาเทคโนโลยีสื่อดิจิทัลนะครับ สาขาสาธารณสุขสุขชุมชนนะครับ สาขา สาขารัฐศาสตร์นะครับ รัฐประศาสนศาสตร์นะครับ แล้วก็สาขาห้าหมื่นบาท ในห้าหมื่นก็แบ่งจ่ายภาคเรียนละสองหมื่นห้าครับ ในสองหมื่นห้าก็ผ่อนจ่ายเดือนละพันเดือนละสองพันสามพันก็ได้นะครับ ก็ผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ห้าร้อยก็มีผ่อนมาแล้วนะครับ
ในการนิเทศในครั้งนี้นะครับคณะนักศึกษาได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่านผู้อำนวยการเขตก็คือท่านผอ.ประสิทธิ์คำกิ่งนะครับ มีท่านรองอดิศรโยธชัยครับให้การต้อนรับและก็ปฐมนิเทศในวันที่หนึ่งที่นักศึกษาทุกท่านมารายงานตัวนะครับ และในวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณท่านรองวิริยุทธชัยดีมีครับท่านรองเขตอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้มาร่วมรับ การนิเทศนักศึกษาทุกท่านนะครับจาก วิทยาลัยพิชยบัณฑิตหนองบัวลำพูนะครับ
นักศึกษามามาสองฝั่งเลยลูกนักศึกษามาฝั่งนี้ด้วย
อาจจะผมจัดให้
มาฝั่ง